เมอร์รี่คริสต์มาสนะคะทุกคนวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเนอะหลังจากที่โพสต์ไปในแถบชุมชนนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยเนาะ ถ้าเป็นคำถามซ้ำนะเราก็จะข้ามไปเลยนะคะ พี่ป๊อปอายุเท่าไหร่อายุ 23 นะคะ เล่น LINE Play นะคะ มาทั้งหมดประมาณ 5 ปีเนาะ แต่ตัวที่เล่นปัจจุบันนี้นะคะ 4 ปี พี่คิดว่าคลิปไหนเป็นคลิปที่ดีของตัวเองมากที่สุด คลิปที่ดีของตัวเองมากที่สุดนะคะ คิดว่ายังไม่มีในตอนนี้นะคะ พี่มีแฟนหรือยังคะ มีแล้วค่ะ พี่ชื่อจริงชื่ออะไรอะ อันนี้ขอไม่ตอบเนาะ ตัว LINE Play ชื่อป๊อปสตาร์นะคะ พี่ชอบตอนที่พี่เติม cash ไหม ชอบนะคะ ตอนเติมแต่ว่าสุ่มแล้วไม่ได้ของดีก็จะไม่ค่อยอยากเติมเท่าไหร่ ทำไมพี่ถึงชอบเล่น LINE Play ก็ชอบแต่งตัวแต่งบ้านนะคะ แล้วก็ไปสแควร์เนอะสแควร์ก็จะเปลี่ยนทุกเทศกาลเลยนะคะ มีสัตว์เลี้ยงมีนู่นนี่นั่นให้เล่นเยอะแยะนะคะ หมดไปเท่าไหร่แล้วกับเกมนี้ ประมาณ 10,000 บวกนะคะ สนิทกับใครมากที่สุดใน LINE Play ไม่มีนะคะ เริ่มเล่น LINE Play ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ประมาณปี 2013 เนอะที่มีไอเทมกี่ชิ้นมีประมาณ 5,000 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่รหัสอวตารไว้ที่ใต้คลิปละกันเนาะ พี่เคยโดนโกงไหม ไม่เคยนะคะ พี่คิดว่าอนาคตจะจัดกิจกรรมอะไรในช่อง ก็น่าจะเป็นวาดรูปเนาะ เดี๋ยวจะเอามาเป็นรูปโปรไฟล์ YouTube นะคะ แล้วก็อันอื่นก็คิดดูก่อนละกันเนาะ พี่รู้จักวง BNK48 ไหม รู้จักนะคะ แต่ว่าไม่ได้โอชิใครเนาะ ออร่าคิตตี้ของตัวเซิร์ฟญี่ปุ่นพี่ได้มาอย่างไร ได้มาจากอีเวนต์ตกปลานะ แต่ว่าจำเงื่อนไขที่ได้รับไม่ได้นะคะ ทำยังไงให้เพชรเยอะ เพชรเป็นแสนในเวลาแป๊บเดียว ก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วเนาะ สามารถไปค้นหาวิดีโอดูได้ในช่องนะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ พี่เคยโดนแบน LINE Play ไหมคะ ไม่เคยค่ะ ระหว่างชาไข่มุกกับน้ำเปล่าพี่เลือกอันไหน น้ำเปล่าแล้วกันเนาะ พี่เติม cash อินโดใช่เปล่า ไม่ใช่ค่ะ ไม่เคยเติม cash อินโดนะ พี่ทำยังไงให้มีของ cash หรือว่าคนรู้จักเยอะๆ อ๋อ หรือว่ารู้จักคนเยอะๆ มีของ cash นะก็เติมนะคะ หรือไม่ก็รอ login แต่ละเดือน แต่เดี๋ยวนี้ก็มีบัตรกาชา cash บัตรกาชา VP เต็มเลยนะที่แจก ก็ถ้าไม่เติมก็อยู่ได้นะคะ ก็เล่นได้เนอะของสวยๆก็เยอะอยู่นะคะ ที่เป็นเพชรก็มีนะ ตอบหน่อย พี่มี cash เยอะที่สุดกี่ cash ประมาณ 400 มั้ง พี่อยากเล่นไลน์เพลย์ต่อไปจนถึงอนาคตไหมคะ ก็ไม่รู้แต่ว่าก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละเนาะ เดี๋ยวเบื่อก็เลิกเองแหละ ทำไมมาทำ YouTube ทำไมเล่นไลน์เพลย์ ทำ YouTube เพราะว่าอยากสุ่มกาชาแล้วก็ ให้คนอื่น เหมือนแบบได้ดูกับเราด้วยอะ นั่นแหละ แล้วก็ชอบดูสปินนะคะ เวลากดหมุนเยอะๆ แล้วเอาตัวแทนไปหมุนอะได้เพชรเยอะๆนะคะ มากดมันๆมากเลย <laughs> ไม่รู้จะมีใครเป็นเหมือนกันไหม พอจอเล่นยังไงเห็นพี่เล่น ค้นหาใน YouTube ได้เลยน้องมีคนทำคลิปสอนเยอะมากนะคะ ขอวิธีได้แคชหน่อย ก็คือเติมนะคะกับล็อกอิน นั่นแหละ ใครเป็นคนแรกที่มาขอเป็นเพื่อนพี่คะ คนแรกที่มาขอเป็นเพื่อนนะคะ แรกๆเลยนะ ก็ ไม่อยู่แล้วนะคะ ลบตัวกันไปหมดแล้ว ของพี่มีเท่าไหร่หรอ 5,000 นะคะ แล้วก็อันนี้คำถามสุดท้ายนะคะ พี่คะ พี่จะเล่นไลน์เพย์ตลอดไหม ถ้าเล่นขอชื่อหน่อย เดี๋ยวจะได้ส่งของให้ค่ะ ของขวัญนะคะ ไม่ต้องส่งให้เนอะ เพราะว่า ของเต็มนะคะ เวลารับมามันก็รับไม่ได้ แล้วก็ต้องรีทิ้งนะคะ น่าเสียดายเปล่าๆเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปตอบคำถามนะ ก็หวังว่าจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ สำหรับน้องๆทุกคนที่มาติดตามนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย ก็วันนี้ไปละ บ๊ายบาย